ตอนที่ 3807 ตอบสนอง เห็นดังนั้นนางก็ยิ้มออกมาพลางก้าวเข้าไปดูรถเข็นคันนั้น แล้วค่อยก้าวเข้าไปในเรือน เพื่อพาเซียนหยวนโม่เจ๋อออกมาจากในห้วงมิติ ผ่านการพักฟื้นมาแล้ว สีหน้าของเขากลับคืนสู่สภาพปกติ มีชีวิตชีวาอย่างชัดเจน เหลือก็แค่ขาทั้งสองข้างยังคงไม่มีความรู้สึก เฟิ่งจิ่วมองเขา เจ๋อ ข้าจะช่วยเจ้าอาบน้ำเอง นางยิ้มพลางพูดก่อนเดินออกไปข้างนอก เหลิงซวงที่คอยท่าอยู่เตรียมน้ำอาบ เซียนหยวนโม่เจ๋อมองนาง ตอนนี้เจ้าตั้งครรภ์ไหนเลยจะทำเรื่องพวกนี้ได้ ให้คนเตรียมน้ำแล้วข้าอาบน้ำเองดีกว่า ไม่ได้ เจ้าไม่สะดวกอาบเอง เฟิ่งจิ่วพูด เซียนหยวนโม่เจ๋อพลันยิ้ม ที่ข้าไม่รู้สึกคือที่ขาทั้งสองข้าง ไม่ใช่ทั้งสองมือ วางใจเถอะ ข้าจัดการเองได้ แค่ขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้เท่านั้น เขายังคงอาบน้ำเองได้ เห็นดังนั้นแล้วเฟิ่งจิ่วคิดก่อนจะกล่าว เช่นนั้นข้าจะช่วยถูหลังให้เจ้า วางใจเถอะ ไม่เป็นอันตรายต่อลูกๆหรอก สุดท้ายแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อก็ตกลงให้นางช่วยเขาถูหลัง คันน้ำในอ่างอาบเรียบร้อยดีแล้ว เฟิงจิ่วก็ประคองเขานั่งบนรถเข็นจากนั้นเข็นเขาไปที่ข้างหลังฉากบังลม พอถึงข้างอ่างอาบน้ำเซียนหยวนโม่เจ๋อถอดเสื้อผ้าออก ยามจะถอดกางเกงตัวเขาไม่อาจลุกขึ้นยืนได้จึงไม่สะดวกนัก เฟิงจิ่วที่อยู่ข้างๆเห็นแล้วก็กล่าวว่าข้าช่วยเจ้าเอง เขาหันไปมองนางที่ก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม จึงใช้สองมือจับข้างรถเข็นเพื่อพยุงร่างกายขึ้นพลางมองนางที่ก้มลงช่วยเขาปลดกางเกงลง อย่างไรเสียก็เป็นชายที่เลือดลมไหลเวียนดี อีกทั้งไม่ได้สตรีมาหลายเดือนแล้ว หากเป็นคนไม่รู้ประสาเมื่อก่อนก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่คนที่เคยผ่านเรื่องอย่างว่าและไม่ได้เข้าใกล้สตรีมาหลายเดือน บัดนี้สตรีที่รักยิ่งอยู่ตรงหน้าแถมช่วยเขาทำเรื่องที่ใกล้ชิดกันปานนี้ หัวใจเขาจึงเต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมาในทันใด ความรู้สึกกระตุ้นแผ่วเบาเกิดขึ้นตรงช่องท้องส่วนล่าง ปฏิกิริยาตอบสนองตามสัญชาตญาณของร่างกายกลับทำให้เขารู้สึกอายบ้างในตอนนี้ อาจิวตั้งครรภ์อยู่ขาทั้งสองข้างของเขาก็ยืนขึ้นไม่ได้เช่นกัน แต่พอนางเข้าใกล้เขาเช่นนี้เขากลับได้รับแรงกระตุ้นเสียอย่างนั้น ช่างไม่เหมาะสมเลยจริงๆ เขาพยายามกดกั้นความร้อนที่เกิดขึ้นตรงช่องท้องส่วนล่าง ทว่ากางเกงกลับถูกถอดออกยามเปลือยร่างกายต่อหน้านาง แรงกระตุ้นที่ไม่อาจสงบลงได้โดยง่ายยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอีกครั้ง การตอบสนองโดยสัญชาตญาณของร่างกายไปจนถึงสายตาสงสัยของนางทำให้เขาควบคุมตนเองไม่ได้อยู่บ้าง แขก อาจิว เจ้าออกไปเถอะ ข้าอาบน้ำเองดีกว่า เขาพูดพลางใช้สองมือตบลงบนรถเข็น ตัวเขาลอยไปตกลงกลางอ่างอาบน้ำ หยดน้ำกระเซ็นออกมา สาดลงเต็มพื้น เฟิ่งจิ่วไม่ได้หลบ ชายกระโปรงเปื้อนน้ำเพียงเล็กน้อย นางเดินไปข้างหน้า มองชายที่เก้ๆกังๆ อีกทั้งยังยิงทะนงก็อดเม้มปากยิ้มไม่ได้ ข้าว่าเจ้าคงไม่ลืมว่าข้าเป็นใครกระมัง นางเดินไปถึงตรงหน้าเขาเลิกคิ้วมองเขาอย่างแน่วแน่ แม้จะว้าวุ่นใจ เซียนหยวนโม่เจ๋อชะงักไปสายตาอย่างลึกสบสายตาแฝงรอยยิ้มของนาง เสียงทุ้มต่ำพร้อมแรงดึงดูดกล่าวว่า เจ้าเป็นภรรยาข้าเป็นหูหยินของข้าอาจิวของข้าเฟิงจิวพยักหน้า รู้ก็ดี นางกล่าวพร้อมทอดสายตามองร่างกายเขาด้วยรอยยิ้ม นางยืนอยู่ต่อหน้าก่อนยื่นมือออกไปปลดแถบรัดเอวแล้วถอดชุดคลุมตัวนอกออก ขันอภรณ์ตกลงพื้น มือนางกลับไม่ได้หยุด กลับถอดต่อทีละชิ้น ทีละชิ้น อาจิว เจ้ากำลังทำอะไร เสียงของเซียนหยวนโม่เจ๋อแหบพร่าอยู่บ้าง ในดวงตามีประกายลึกลับไปจนถึงเปลวเพลิงอยู่รางๆ กำลังมองร่างกายน่าลุ่มหลงของนางด้วยแววตาทอประกาย ยากจะเบนสายตาหนีไป ตอนที่ 3808 อบอุ่นน่ารัก ฟังคำพูดนี้แล้วเฟิ่งจิ่วยิ้มออกมาคราหนึ่ง ดวงหน้างดงามเปี่ยมด้วยเสน่ห์น่าดึงดูด ข้าอยากทำอะไรหรือว่าเจ้าดูไม่ออกเลย หัวใจของเซียนหยวนโม่เจ๋อกระตุกวูบ เสียงนางอ่อนหวานทว่ายั่วเย้า ทรงเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งทำให้แววตาของเขาค่อยๆหม่นลง เขาไม่ได้เบนสายตากลับมองร่างกายที่ยิ่งน่าหลงใหลยิ่งกว่าเดิม เพราะกำลังตั้งครรภ์ก่อนที่แววตาจะเป็นประกายไม่ต่างจากเปลวเพลิง เขามองนางถอดเสื้อผ้าบนตัวทีละชิ้น ก่อนที่นางจะยืนเปลือยเปล่าต่อหน้าเขา ผิวนางขาวราวกับหิมะ มีประกายแวววาวอบอุ่น เหมือนหยก รูปร่างที่สง่างามของนางยังคงน่าดึงดูดเหมือนตอนที่เพิ่งแต่งงานกัน ที่ต่างออกไปคือตอนนี้นางกำลังตั้งครรภ์ ร่างกายของนางอวบอิ่ม หน้าท้องนูนเล็กๆ สะโพกกลมกลึง และเสน่ห์ความเป็นผู้ใหญ่ที่นางแสดงออกมาก็ยิ่งเย้ายวนใจมากขึ้น เฟิงจิวก้าวขึ้นไปบนเก้าอี้ตัวเล็กและก้าวลงไปในอ่าง นางลดตัวลงและนั่งลงตรงกลางระหว่างขาของเขา น้ำพลันล้นออกมาจากอ่างอาบน้ำก่อนที่นางจะโน้มตัวไปข้างหน้าและเข้าใกล้เขา เจ๋อเจ้าลองลูบดูสิ นางดึงมือเขามาจับหน้าท้องของนาง เซียนหยวนโม่เจ๋อก้มหน้าลงเล็กน้อย มองหน้าท้องนางที่นูนขึ้นอยู่ในน้ำ มือของทั้งสองคนช้อนทับกันผางลูบหน้าท้องนางอย่างเบามือทำให้เขาสัมผัสได้ถึงการเตะเบาๆผ่านผิวหน้าท้องบางๆนั้น เซียนหยวนโม่เจ๋อตกใจกับสัมผัสนั้น มือของเขาหดกลับโดยสัญชาตญาณ สีหน้าของเขาเริ่มประหม่าหลังจากได้ยินคำพูดของนาง เขาก็ขมวดคิ้วแล้วถามว่า เตะเจ้าบ่อยเลยหรือ การเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์เป็นเรื่องปกติ แค่เตะเบาๆเท่านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ นางหัวเราะเสียงเบาพลางมองเขา ข้าช่วยถูหลังให้เจ้าดีกว่า อีกเดี๋ยวน้ำก็เย็นแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นเซียนหยวนโม่เจ๋อดึงสติกลับมา สายตาลุ่มลึกมองนางตอบด้วยเสียงแหบพร่าได้ ในอ่างอาบน้ำหลังจากเฟิ่งจิ่วถูหลังให้เขาแล้ว เห็นเขามีสีหน้ากระอักกระอ่วนเล็กๆ ก็พลันหัวเราะขึ้น มือเรียวยาวขาวละเอียดเชยคางเขา ก่อนจะโน้มตัวลงไปจุมพิตสองมือเลื่อนลงจากหน้าอกของเขาลงไป วันต่อมาบนใบหน้าของสองคนที่นอนกอดกันอยู่บนเตียงมีความอ่อนโยนและผ่อนคลาย ท่ามกลางยามเช้าที่เงียบสงบ เซียนหยวนโม่เจ๋อลืมตาขึ้นมองเฟิ่งจิ่วที่อยู่ในอ้อมแขนเขาอดยิ้มเอ็นดูออกมาไม่ได้ มือข้างหนึ่งของเขาถูกนางหนุนต่างหมอน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งวางอยู่ตรงเอวนาง ก่อนที่เขาจะยกมือนั้นขึ้นเบาๆ เพื่อถัดปล่อยผมที่ตกลงข้างใบหน้านางไว้ที่หลังหู อาจเป็นเพราะการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ไปปลุกนางเข้า นางจึงขยับตัวอยู่ในอ้อมแขนเขาทว่าไม่ได้ลืมตาเพียงพูดพึมพำว่า นอนต่ออีกหน่อยเถอะได้ยินเสียงงัวเงียของนางแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อจึงอดยิ้มมุมปากไม่ได้ เขานอนเป็นเพื่อนนางอยู่ที่นี่จนกระทั่งใกล้เที่ยงวันแล้วนางที่อยู่ในอ้อมแขนเขาจึงค่อยลืมตาขึ้นอย่างเกียจคร้าน ตื่นแล้วหรือ เสียงทุ้มต่ำดังเข้าไปในหูนางใบหน้าของเฟิ่งจิ่วปรากฏรอยยิ้มทันที อืม ตื่นแล้ว นางยื่นมือไปกอดเขาข้าจะพาเจ้าออกไปเดินเล่นรอบๆ กระท่อมริมทะเลสาบที่นี่กว้างขวางทีเดียว ทิวทัศน์ก็ไม่เลวเลย ดี เซียนหยวนโม่เจ๋อตอบ ให้นางลุกจากเตียง หลังจากที่เฟิ่งจิ่วลุกขึ้นแล้ว จึงพบว่าตนหนุนแขนเขาแทนหมอนมาโดยตลอด จึงชะงักไปเล็กน้อยก่อนถามว่า ใหญ่เจ้าไม่ดึงแขนกลับ ให้ข้าหนุนทั้งคืนเช่นนี้เมื่อยหรือไม่ นางพูดพลางยื่นมือไปนวดแขนเขา